สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องข่าว Channel นะครับแล้วก็ทาง TikTok Bank News ด้วยนะครับวันนี้นะครับวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมาสรุปข่าวช่วงเช้ากันนิดหนึ่งนะครับว่าที่ผ่านมามันมี ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับเรื่องของข่าวสังคมเศรษฐกิจการเมืองนะครับเริ่มที่เรื่องเศรษฐกิจกันก่อนแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ผู้ใช้น้ำมันนะครับก็ได้ได้เฮกันบ้างนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันนั้นปรับลดลงนะครับมีการประกาศลดลงถึงสามบาทต่อลิตรนะครับ ทำข่าวมานะครับถามพี่ๆหลายคนนะครับก็ไม่เคยเห็นนะครับกับการปรับลดราคาน้ำมันลงมากขนาดนี้นะครับในในหนึ่งวันนะครับ ก็ในส่วนของน้ำมันเบนซินนะครับทุกประเภทนะครับก็มีการประกาศลดนะครับแล้วก็ส่วนที่ลดน้อยหน่อยก็คือ อี แปดสิบห้า นะครับลดหนึ่งบาทหกสิบสตางค์ต่อลิตรนะครับ ทีนี้ราคาน้ำมันที่ลงวันนี้นะครับก็ไปเติมกันนะครับแล้วก็แนะนำให้เติมให้เยอะหน่อยนะครับเพราะเมื่อวานนี้นะครับราคาน้ำมันในตลาดโลกนั้นปรับเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับก็จากการประกาศอุปสงค์นะอุปทานในสหรัฐนะครับปรากฏว่าน้ำมัน ดิบในสต็อกนั้นลดลงมากกว่าที่คาดนะครับก็ทำให้ราคาน้ำมันดิบนะครับทั้งเบรนท์แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับปรับเพิ่มขึ้นนะครับขึ้นมาประมาณสี่เหรียญนะครับราคาก็ขึ้นมาสูงกว่าหนึ่งร้อยดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลอีกแล้วนะครับก็มาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับ นะครับทีนี้นะครับเอ่อเรื่องของน้ำมันนะครับก็คงต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับก็เรื่องของสงครามยูเครนรัสเซียนะครับก็ยังไม่ได้ยุติไปทีเดียวนะครับ เอ่อเรื่องของสต็อกน้ำมันก็ยังคงตึงๆตัวอยู่นะครับเพราะว่าหลายประเทศนั้นก็มีความต้องการใช้น้ำมันนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับประเทศจีนจะมีเริ่มมีการล็อกดาวน์ในบางเมืองนะครับตามนโยบาย Zero Covid นะครับ นะครับทีนี้นะครับมาดูตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเมื่อคืนนะครับปิดพุ่งขึ้นไปนะครับถึงสามร้อยสี่สิบหกจุดนะครับในตลาดของดาวโจนส์นะครับ ก็เนื่องมาจากนักลงทุนนะครับก็ขานรับนะครับรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับหรือว่าเฟดนะครับเพราะว่า เรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นก็เป็นเรื่องที่ตลาดนั้นรับทราบไปแล้วนะครับก็คือ เฟดนั้นให้สัญญาณชัดเจนนะครับว่าการขึ้นดอกเบี้ยนั้นจะอยู่ในกรอบเดิมอยู่นะครับยังไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นนะครับแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อนั้นอาจจะมีการเพิ่ม ตัวแบบเร่งขึ้นก็ตามนะครับนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับในส่วนของนักลงทุนนะครับก็ต้องดูในเรื่องของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับว่าจะออกมาดีไม่ดียังไงนะครับเพราะว่าในหลายบริษัทของสหรัฐนะครับที่เป็นบริษัทแบบ tech company นะครับก็มีการปลดพนักงานลงไปจำนวนมากนะครับ ก็ไปอีกเรื่องนึงครับสำหรับข่าวต่างประเทศนะครับที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของการลาออกนะครับของนายกรัฐมนตรีอังกฤษนะครับคุณบอริสจอนสันนะครับ คุณบอริสนั้นทนแรงกดดันไม่ไหวนะครับแต่ว่าการลาออกนั้นเขาลาออกจากพรรค อนุรักษ์นิยมนะครับการเป็นหัวหน้าพรรคนะครับแล้วก็เปิดทางให้มีการสรรหา คนใหม่นะครับขึ้นมานะครับแต่ว่าคาดว่าการรักษาการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้นนะครับก็จะดำเนินต่อไปนะครับจนถึงประมาณเอ่ออย่างน้อยก็คือเดือนตุลาคมนะครับเพราะว่าต้องให้พรรคอนุรักษ์นิยมนั้นสรรหาผู้นำคนใหม่นะครับแล้วขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษนะครับถามว่านายกอังกฤษนั้นลาออกใน เรื่องอะไรนะครับ ก็ตอบง่ายๆเลยนะครับว่าเป็นเรื่องของวิกฤตภาวะผู้นำนะครับเพราะว่า ตั้งแต่ ต้นปีที่ผ่านมานะครับคุณบอริสนั้นก็โดนโจมตีนะครับในช่วงที่ มีการประกาศล็อกดาวน์นะครับควบคุมโควิดอย่างเข้มข้นนะครับแต่ว่าปรากฏว่าที่บ้านเลขที่สิบนะครับถนนดาวนิ่งนะครับที่เป็นที่ทำงานของ นายกรัฐมนตรีนะครับก็กลับมีการจัดงานปาร์ตี้นะครับจริงๆในรอบสองปีที่มีการควบคุมโควิดนะครับมีรายงานข่าวว่ามีการแอบจัดปาร์ตี้เนี่ยนะครับหลายครั้งนะครับก็ทำให้เกิดความไม่พอใจนะครับบอกว่าเอ๊ะให้ประชาชนนั้นอยู่แต่ที่บ้านนะครับไม่ให้มีการไปสังสรรค์อะไรรวมตัวกันนะครับแต่ปรากฏว่าที่ทำเนียบที่ทำงานเองนะครับกลายเป็นว่าที่รวมตัวสังสรรค์แบบนี้นะครับก็ทำให้เกิดความไม่พอใจครับนอกจากนั้นนะครับเออบอริสยังมีประเด็นนะครับในเรื่องของการที่ ปกป้องความผิดนะครับหรือว่าช่วยเหลือคนที่เป็นผู้ช่วยนะครับในตำแหน่งสำคัญสำคัญของตัวเองนะครับที่มีปัญหาเรื่องของการละเมิดทางเพศด้วยนะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับประมาณ สองสาม วันเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของอังกฤษนะครับก็ลาออกนะครับแล้วก็เขียนจดหมายเปิดผลึกด้วยนะครับว่าการ ที่เขาลาออกนั้นนะครับมาจากเรื่องของการไม่พอใจภาวะผู้นำนะครับของนายกอังกฤษเองนะครับ ก็ตอนนี้นะครับคุณบอริสจอนสันก็อายุห้าสิบแปดปีนะครับก็จะต้องออกจากตำแหน่งนะครับ ใน ช่วงที่ปลายปลายปีนี้นะครับก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของการเมืองอังกฤษครับที่จะมี มีนายกคนใหม่นะครับขึ้นมาทำหน้าที่นะครับ นะครับกลับมาที่การเมืองไทยกันบ้างนะครับสรุปก็คือว่าการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับซึ่งจะมีขึ้นอย่างช้าเนี่ยนะครับประมาณช่วงต้นปีหน้าเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ารัฐบาลนี้อยู่ครบเทอมนะครับ ก็สภานะครับได้ผ่าน ในส่วนของ ตัวที่จะใช้ ในการเลือกตั้งนะครับเป็นกฎเกณฑ์นะครับในการคำนวณนะครับสสนะครับ เดิมนะครับจะใช้สูตรหารหนึ่งร้อยนะครับหรือว่าห้าร้อยก็เป็นที่ถกเถียงกันนะครับแต่ล่าสุดนะครับก็ได้มีการโหวตแล้วนะครับจากสภาร่วมกันนะครับระหว่างสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็วุฒิสมาชิกนะครับโหวตออกมาก็คือได้สูตรหารห้าร้อยนะครับซึ่งสูตรหารห้าร้อยเนี่ยนะครับ พรรคที่รู้สึกว่าจะ พอใจนะครับก็คือพรรคเล็กนะครับพรรคขนาดเล็กนะครับเพราะว่าก็เป็นสูตรหารแบบเดิมนะครับ พรรคเล็กเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้กลับเข้ามานะครับที่จะมารับตำรับตำแหน่งเป็นสสได้อีกนะครับนะครับแต่ว่าส่วนที่พรรคที่ไม่พอใจนะครับก็จะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความนะครับว่าถูกต้องหรือไม่นะครับจากการที่โหวตแบบนี้นะครับก็คือพรรคเพื่อไทยนะครับคือการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับใช้สูตรหารห้าร้อยเหมือนเดิมแต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมก็คือเป็นเรื่องของ เอ่อการใช้บัตรเลือกตั้งนะครับสองใบนะครับซึ่งเดิมนั้นใช้ใบเดียวนะครับเลือกตั้งสองใบนั่นหมายความว่าปาร์ตี้ลิสต์นะครับหนึ่งใบนะครับแล้วก็เลือกเอ่อ เลือกสสด้วยนะครับเลือกเลือกพรรคหนึ่งใบเลือกสสหนึ่งใบนะครับแล้วก็ค่อยเอาคะแนนมา มารวมนะครับทีนี้ถ้าหารห้าร้อยนะครับมันก็จะเป็นสูตรเอ่อเขาเรียกสูตรสัดส่วนสส ปันส่วนผสมนะครับมีการปัดเศษมีการพรรคที่ได้คะแนนที่อาจจะ ไม่มากนักนะครับอาจจะสามารถเข้ามาเป็นสสได้นะครับแบบนี้นะครับก็พรรคเพื่อไทยบอกว่าไม่ถูกต้องนะครับก็จะไปส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับ นะครับมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องของความเคลื่อนไหวในเมืองไทยนะครับเรื่องของกีฬาบ้างนะครับแต่ว่าเป็นกีฬาที่คนนั้นจับตาเฝ้ามองนะครับเพราะว่า มีการขายบัตรไปในราคาที่สูงพอสมควรนะครับแล้วก็ คนก็คาดหวังว่าจะมีซูเปอร์สตาร์นะครับจากทั้งสองทีมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับเข้ามาแข่งกันวันที่สิบสอง สิบสองกรกฎาคมที่จะถึงเนี่ยนะครับล่าสุดนะครับมีเคลื่อนความเคลื่อนไหวนะครับจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็คือ ตกลงแล้วนะครับว่าคนที่ยังไม่ได้เดินทางมาร่วมทีมในเดอะแมตช์วันที่สิบสองกรกฎาคมแน่นอนนะครับก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนะครับซูเปอร์สตาร์ดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสนะครับเพราะว่าคริสเตียโนโรนัลโดเองนั้นก็มีปัญหาอยู่นะครับในเรื่องของเอ่อการตกลงอนาคตกับสโมสรนะครับเพราะว่า เขายังไม่ชัดเจนนะครับว่า จะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปหรือไม่นะครับเจ้าตัวก็ อาจจะต้องการที่จะย้ายทีมนะครับเพื่อจะไปเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนะครับในฝั่งของ ในฝั่งของ ลิเวอร์พูลนะครับคนที่ไม่ได้เดินทางมาแน่ๆนะครับก็คือคนที่ย้ายทีมไปแล้วนะครับของซาดิโอมาเน่นะครับก็ไม่ได้ย้ายมานะครับส่วนส่วนรายชื่อที่จะเดินทางมานะครับต้องดูนะครับว่าอย่างซูเปอร์สตาร์คนอื่นๆนะครับอย่าง จะเดินทางมาร่วมกับเดอะแมตช์หรือไม่นะครับเพราะว่าอีกประมาณสี่วันก็จะจะแข่งขันแล้วนะครับแต่ว่าที่มาแล้วแน่นอนนะครับแล้วก็อยู่ใน การโชว์แสดงตัวใน The Match ครั้งนี้ด้วยนะครับก็คือแจ็คสันหวังนะครับซูเปอร์สตาร์นะครับ นักร้องขวัญใจ หลายๆคนนะครับเมื่อวานก็มีแฟนคลับไปรับที่สนามบินกัน มากมายเลยนะครับก็ วันนี้นะครับผมก็ขอสรุปข่าวต่างๆนะครับประจำวันที่แปดกรกฎาคมเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจนะครับเราพูดคุยกันในวันต่อๆไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ